มันจีนจ๋าไม่ได้เพราะเราขายในพื้นเพคนอีสานเป็นร้านติ่มซำเล็กๆที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นมานานแล้วหน้าติ่มซำผมมี 20-30 หน้าหลากหลายมากที่ต้องกินเลยเหรอผมว่าก็จะมีชื่อตะครับผมชื่อเล่นชื่อตะชื่อจริงก็อนุพลชัยภา เป็นร้านติ่มซำเล็กๆที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นมานานแล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาในซอยนี้มันอยู่ถนนศรีจันทร์นี่แหละแต่ว่าหน้าซอยเราจะเป็นร้านขอนแก่นไทยแลนด์ที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เข้ามาในซอยอาหารก็จะมีเจ้าสองเจ้าที่อยู่ในซอยพศไหนถ้าย้อนกลับไปได้ก็คงประมาณ20 ปีได้แล้ว20 ปีครับเพราะว่าสมัยเราเรียนเราก็คุณแม่ก็ทำกับคุณพ่อแค่2คนเล็กๆเพราะลูกก็ไปเรียนต่างคนต่างเรียนพอดีคุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนก่อตั้งร้านขึ้นมา รุ่นที่2ก็จะเป็นรุ่นลูกเขาเนี่ยแต่ว่าผมก็มีพี่ชายที่เป็นกำลังหลักแล้วก็เป็นเราที่คอย support ทำทุกอย่างช่วยกันเอาจริงๆแล้วเอาคนชอบกินข้าวก่อนข้าวเราก็จะมีตั้งแต่ข้าวผัดปูหมูสับหนำเลียบหรือว่าข้าวอบสับปะรดของเราแต่ถ้าเราไม่อยากกินข้าวเรามีเส้นเส้นก็เป็นบะหมี่มีผัดฮกเกี้ยนโกยซีหมี่เราก็มาฟิวชั่นเรื่องบางคนอยากกินกะเพราแต่ไม่อยากกินข้าวเราก็เอามาราดใส่หมี่แล้วก็มีกระเพาะปลาแม้กระทั่งกระเพาะปลาน้ำแดงที่คนอยากกินร้อนๆหรือกระเพาะปลาผัดแห้งที่รู้สึกว่าเราเอามาฟิวชั่นได้หมดถ้าลูกค้าอยากเอาอันนี้ใส่ให้ผมหน่อยไม่เอาอันนั้นนะก็เราก็ตามใจลูกค้าด้วยติ่มซำเนี้ยมันเป็นอาหารของคนจีนที่ผมรู้สึกว่ามันจีนจ๋าไม่ได้เพราะเราขายในพื้นเพคนอีสานเรามาฟิวชั่นกับการที่ใส่รสชาติเข้าไปให้มีกลมกล่อมแล้วก็มีน้ำราดเป็นสูตรของทางร้านเราราดลงไปแล้วรู้สึกว่ามันจัดจ้านขึ้นกว่าตามที่อื่นทั่วไปที่ต้องกินเลยเหรอผมว่าก็จะมีขนมจีบฮะเก๋าที่รู้สึกว่าด้วยคำว่ามากินติ่มซำหน้าติ่มซำผมมี 20-30 หน้าหลากหลายมากเด็กกินได้มีหน้ารสที่จืดแล้วก็ผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าชอบก็จะเป็นไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าสาหร่ายผักกาดฮอยอดข้าวโพดผมมีเยอะให้ลูกค้าได้เลือกก็ฝากด้วยครับร้านติ่มซำเล็กๆที่รู้สึกว่าขายมานานมีผู้คนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแต่ก็มาก็จะบริการทุกระดับประทับใจครับ